สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ย เวลามัดเบ็ดแบบเนี้ยแล้วเวลาไปตกปลาหรือว่าธงปลาแบบเนี้ยแล้วมันเบ็ดมันจะหลุด นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมัด แบบธรรมดาดูก่อนนะครับบางคนอาจจะมัดแบบมั่วๆ นี่นะครับเนี่ยบางคนก็อาจจะมัดแบบ นี้นะครับเนี่ย มัดแบบนี้ เนี่ยถึงจะมัดหลายๆครั้งนะครับแต่ว่า สายเอ็นเนี่ยเวลาโดนน้ำมันจะลื่นนะครับ มันก็ ใช้ไปตกไปหลายๆครั้งมันก็จะ คลายตัวนะครับคลายตัวแล้วเวลา นานๆเข้าเบ็ดนี่มันก็จะหลุดจากสายนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการมัดเบ็ด ที่ว่าโอกาสที่ว่าจะหลุดนี่แทบไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย นี่นะครับ เราก็ เอาสายเอ็นเนี่ยร้อยไปในรู แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ พับแบบนี้นะครับ นี่ แต่โดยการเหลือปลายไว้ให้เยอะๆหน่อยเหลือไว้สักประมาณเท่านี้นะครับนี่ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดูนี่แล้วเราก็ดันตัวเนี้ยขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปกะว่าประมาณเกือบถึงปลายเบ็ดแบบนี้ แล้วเราก็จับรวบไว้ แบบนี้เลย แล้วเราก็พันตัวนี้นะครับ พันตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ เวลาพันนี้เราก็ต้องเอา มือนิ้วมือกดด้วยนะครับ นี่เราพันรวบมาด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพันช้าๆให้ดู อันนี้ยิ่งพันหลายรอบยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งแข็งแรง นี่นะครับ แล้วอันนี้เหลือสั้นแล้วปลาย นี่ผู้ชมสังเกตด้วยดี ปลายเนี่ย เราจะต้องสอด เข้าไปในรูเป็นห่วงแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้ไม่รู้กล้องเห็นป่ะเนี่ย นี่นะครับ สอดขึ้นไปแล้วแล้วเราตัวเนี้ยเราดึงนะครับ ตัวที่สอดขึ้นไปเราจับไว้ด้วย นี่เราก็ดึงตัวนี้เห็นไหมผู้ชมเนี่ยพอดึงแล้วมันจะรัดเลยเห็นไหม นี่ ไอตัวนี้คือตัวที่เราสอดขึ้นไปเนี่ยเวลาดึงเห็นไหม นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะ รัดแบบ ยิ่งดึงยิ่งรัดนะครับเนี่ย มันจะไม่หลุดแล้วทีนี้ เราปลายนี้เราก็ตัดออกสักหน่อย แต่ว่าก็อย่าตัดสั้นไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางทีโอกาสที่มันจะหลุด นี่แบบนี้เลยเห็นไหม แบบเนี้ยอย่างนี้ดึงยังไงก็เบ็ดไม่หลุดนะครับนอกจากสายเอ็นขาด แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบอันเดิมที่แบบเขามัดกันแบบเนี้ย บาง มือใหม่นะครับมาที่ทำมือใหม่แบบมัดแบบเนี้ยเพราะว่า เบ็ดบางตาเนี่ยมันจะมี ตรงเนี้ยบางทีเขาบีบไม่สนิทนะครับมันก็อาจจะหลุดตรงนี้ได้แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยยังไงก็ไม่หลุดนะครับเพราะว่ามันรัดตัวนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการมัดเบ็ดสำหรับมือใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ